รถ สี่ ประตูหล่อๆ คันนี้เกียร์ออโต้รุ่นสปอร์ตราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ใช้เป็นพัดลมหม้อน้ำพัดลมเครื่องแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ข้อดีของเขาเลยก็คือว่าพัดลมไฟฟ้าระบายความร้อนได้ดี เรื่องของไฟหน้าเป็นระบบออโต้อยู่แล้วหลอดได้เป็นหลอด แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ขนาดใหญ่ทรง C-cam แบบนี้ยางกว้างแบบนี้ใหญ่แบบนี้นะครับอัปเกรดล้อก็ต้องมีการยกช่วงล่างขึ้น หนึ่ง นิ้ว เพื่อให้มันพ้นของระยะในการขับขี่ เปลี่ยนชุดไฟท้ายนั่นเองนะ ไฟท้ายแค่เป็น Full แอล อี ดี ไฟเบรก ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟถอยทุกอย่างนะ รุ่นสปอร์ตจะมีระบบ Easy Lift ด้วยก็คือระบบช่วยผ่อนแรงในการปิดเปิดนั่นเองนะครับ แผงประตูต่างๆเป็น soft touch บุหนัง กระจกต่างๆ ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับสี่โหมดด้วยกันนะ มีการขับแบบปกติ แบบประหยัด แบบลากพ่วง แล้วก็ถนนลื่น สวัสดีครับต้อนรับสู่ Ford by GT กอล์ฟ ตะวันนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์นะกับรถ สี่ ประตูหล่อๆ คันนี้เกียร์ออโต้รุ่นสปอร์ตราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท มีการแต่งให้เป็นพี่ใหญ่ทรง Raptor นั่นเองนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดในเรื่องของล้อและยางเพิ่มเติมเข้ามานะ การตกแต่งเป็นอะไรกันบ้างเปลี่ยนชิ้นไหนนะครับ เดี๋ยวก็พาดูกันทีละรายการนะครับ มาถึงอย่างแรกเลยก่อนที่จะพาไปดูชุดแต่งนะครับ คันนี้ก็เป็นตัวสปอร์ตเกียร์ออโต้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็น สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนะครับ ในตัวส่วนของห้องเครื่องของตัวรุ่นสปอร์ตนะ ภายในของตัวเครื่องจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวพาดูกันเลย ไปกันไวๆนะครับ ในตัวห้องเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดียวนะครับ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ตัวเครื่องยนต์มองไปจะไม่เห็นพัดลมหน้าเครื่องแล้ว ใช้เป็นพัดลมหม้อน้ำพัดลมเครื่องแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ข้อดีของเขาเลยก็คือว่าพัดลมไฟฟ้าระบายความร้อนได้ดีนะให้ speed ที่คงที่ตลอดนะครับ ขับรถมานานๆจอดติดไฟแดงต่างๆนะ เรื่องของการปรับอากาศต่างๆนะครับ แอร์ในห้องโดยสารยังคงเย็นอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าใช้พัดลมไฟฟ้าในการเร่ง speed ไม่ต้องอาศัยรอบของเครื่องยนต์นั่นเอง พอเครื่องยนต์ไม่มีพัดลมหม้อน้ำแล้วนะครับ ก็ทำให้เรื่องของให้เรื่องของเสียงของเครื่องยนต์เบาลงนะ การตอบสนองกำลังต่างๆ ไปสู่ชุด torque ชุดเกียร์ทำได้ดีมากขึ้น แล้วก็ตัวเก็บเสียงนะครับ อันใหม่ของ Ford ก็จะเป็นสีดำวัสดุคล้ายโฟมก็ทำให้ซับเสียงของตัวเครื่องยนต์ได้ดีมากขึ้น แบตเตอรี่เป็น เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่ด้วยนะ ให้แบตเตอรี่อย่างดีนะครับ ตัวนี้ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่เป็นแบตที่จ่ายไฟได้นิ่งได้เสถียรที่สุด อยู่ในรถ top ๆทั้งหมดเลย แบรนด์หรูซูเปอร์คาร์ต่างๆ ก็ใช้ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่ใส่อยู่ในรถคันนี้ด้วยนะ ราคา เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ให้แบตเตอรี่เป็น เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่สเปคอยู่ที่ แปดสิบ แอมป์ แรงสตาร์ทอยู่ที่ แปดร้อย ซี ซี เอ นั่นเองนะครับ นี่คือห้องเครื่องของเขาแล้วก็เรื่องของประกันต่างๆนะ ประกันตัวเครื่องยนต์ตัวเกียร์เนี่ยก็อยู่ให้นานเลยก็คือ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ แล้วก็การ maintenance ของรถ Ford maintenance ทุก หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลหรือ หนึ่ง ปีแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเหมือนกันนะในเรื่องของการเข้าศูนย์ ส่วนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เราจะใช้เป็นตัวจับคุณภาพน้ำมันเครื่องนะ จะมีสเกล บอกผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass กับบอกผ่านที่ตัวรถนะครับ มันจะเป็นสเกล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ ซึ่งตัวนี้มันจะทำให้เวลาลูกค้านะครับเข้าศูนย์บริการเนี่ยไม่จำเป็นต้องถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมกับเช็คเข้าศูนย์ทำให้ค่าใช้จ่ายในการเข้าศูนย์แต่ละครั้งมันน้อยลงนั่นเองนะครับมาเรื่องของชุดแต่งกันบ้างนะครับคันนี้ทำเป็นพี่ใหญ่ Raptor เราเปลี่ยนอะไรกันไปบ้างก็คือกระจังหน้าเลยใช้เป็นสเกลของ Raptor วี หก เทียบมา หนึ่ง หนึ่ง เลยนะครับ แล้วก็มีไฟสิว สาม จุดด้านบน เรื่องของไฟหน้าเป็นระบบออโต้อยู่แล้วหลอดได้เป็นหลอด แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light ขนาดใหญ่ทรง C-Cam แบบนี้ไฟตัดหมอกมีให้นะครับ เปลี่ยนเลยก็คือกันชนด้านล่างทรง Raptor นะ เป็นกระจัง Raptor นะครับ แล้วก็กันชนด้านล่างที่เป็นทรง Raptor แค่นี้นะก็จะเหมือนกับตัวพี่ใหญ่แล้ว แล้วก็พร้อมกับซุ้มล้อด้วยนะครับ ซุ้มล้อก็เป็นทรง Raptor ติดตั้งทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ นี่คือการตกแต่งของตัวรถ คันนี้มีการ ยกช่วงล่างขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวดูในเรื่องของตัวล้อและยางกันบ้างนะครับ ว่าเราเปลี่ยนอะไรใช้อะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะล้อและยางของเดิม สิบแปด นิ้วนะครับ เปลี่ยนออกไปเลยอัปเกรดเป็นตัว ยี่สิบ นิ้ว อันนี้ใช้ของ Oasis Line Marvel นะครับ แล้วก็ Offset ลบ ยี่สิบสี่ ตัวยางใช้เป็นยาง อาร์ ที ของ Arisun อาร์ ที ซีรีส์ของยางเป็นเบอร์ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ก็จะให้ feel ในเรื่องของการขับขี่ต่างๆ ที่ดูเป็นออฟโรดมากขึ้น หน้ายางที่มีขนาดกว้างนะครับ ก็ทำให้การยึดเกาะถนนดีมากขึ้นด้วย แล้วก็ใส่หน้ายางกว้างแบบนี้ใหญ่แบบนี้นะครับ อัปเกรดล้อก็ต้องมีการยกช่วงล่างขึ้น หนึ่ง นิ้ว เพื่อให้มันพ้นของระยะในการขับขี่ไม่ติดซุ้มนั่นเองนะครับ ไม่ต้องปาดจัดทรงนี้ไปขับได้เลยนะครับ แล้วก็มีการปรับมุม camber ล้อตั้งถ่วงศูนย์ถ่วงของตัวล้อให้เรียบร้อยแล้วไม่กินหน้ายางแน่นอนนะในส่วนของแก้มด้านข้างก็จะเป็นบอกเรื่องของสเปคตัวรถนะครับคำว่าเทอร์โบเป็นสีดำนะคิ้วขอบก็จะเป็นสีกาไฟบอกในเรื่องของเครื่องยนต์ ตัวกระจกมองข้างในรุ่นสปอร์ตจะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกข้างที่เป็น แอล อี ดี นะครับ ส่วนมือเปิดก็จะเป็นสีกาไฟนะครับ เป็นสีออกเทาๆนั่นเองนะในรุ่นสปอร์ต เรื่องของระบบเปิดปิดประตูเป็นระบบ keyless sensor อยู่แล้วนะครับ แตะที่ตัวมือเปิดประตูทั้งฝั่งผู้ขับขี่และฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าก็สามารถสั่งล็อกรถและปลดล็อกรถได้ครับมาถึงด้านท้ายตัวรถบ้างทำอะไรให้มันเหมือนกับ Raptor นะครับ มีการติดตั้งอะไรนะมาดูกัน ด้านท้ายเราก็ติดสติกเกอร์ได้เลยนะครับคำว่า Raptor เข้าไปนะ ถอดแบบของตัว Raptor มาเลย เปลี่ยนชุดไฟท้ายได้เองนะ ไฟท้ายแค่เป็น Full แอล อี ดี ไฟเบรก ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟถอยทุกอย่างนะครับ เป็น แอล อี ดี คือเป็นทรงของตัว Raptor ก็ติดตั้งเข้าไป ในส่วนของโลโก้นะครับ ก็มีการเปลี่ยนสีโลโก้นะให้มันเข้มขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสีตัวพื้นสีดำนะ ตัวหนังสือเป็นสีชานะครับ กล้องมองหลังก็มีมาแล้วนะครับ จากโรงงาน แล้วก็ในเรื่องของตัวอักษร Raptor นะที่ฝากระบะท้ายนะครับ ก็สั่งเบิกศูนย์มาแล้วก็ติดตั้งเข้าไป แค่นี้ก็ทำให้เป็นทรงแบบ Raptor แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตเกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทครับ แล้วก็ฝาท้ายตัวนี้นะรุ่นสปอร์ตจะมีระบบ Easy Lift ด้วยก็คือระบบช่วยผ่อนแรงในการปิดเปิดนั่นเองนะครับนี่ใช้มือเดียวแบบนี้นะยกขึ้นเปิดปิดได้เลยนะผู้หญิงก็สามารถใช้รถคันนี้ได้ในการเปิดกระบะท้ายนะครับเปิดง่ายๆด้านท้ายมีลูกเล่นในเรื่องของตัววัดระยะหรือไม้บรรทัดหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะใช้ในการทำงานนอกสถานที่ตั้งคงตั้งแคมป์ได้หมดนะครับมีจุดตัวยึดแคมป์ตัว C ตัวนี้นะครับไว้จับชิ้นงานไว้จัดอุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องการนะก็สามารถทำงาน Work Hard ท่องเที่ยวต่างๆผ่านตัวรถของตัว Next Gen Sport ไปได้ด้วยครับเดี๋ยวไปดูภายในของตัวรถกันบ้างนะครับในรุ่นนี้รุ่นสปอร์ตจะได้เป็นเบาะหนังเลยในรุ่นสปอร์ตนะเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับเปิดไปของในรถเยอะหน่อยแล้วยังไม่ได้ติดตั้งในเรื่องของตัวคิ้วกันศาสตร์แล้วก็เรื่องของผ้ายางเซ็ตแท้ของ Ford นะครับยังไม่ได้ถูกติดตั้งเข้าไปแต่มันเป็นเบาะหนังนะด้านหน้านะครับเบาะหนังสีดำจากโรงงานแผงประตูต่างๆเป็น soft touch บุหนังกระจกต่างๆปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับกุญแจเรื่องของระบบสตาร์ทได้เป็น push start ไฟหน้าระบบออโต้เปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์แปดนิ้วหน้าจอกลางสิบนิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับต่างๆแบบไร้สายหน้าจอเป็นทัชสกรีนกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติพร้อมจุดเสียบ Type A นะครับรองรับการติดตั้งอุปกรณ์บันทึกเหตุการณ์หน้ารถนะโดยที่ไม่ต้องเดินสายให้วุ่นวายนั่นเองจุดชาร์จ wireless charge Type C Type A เกียร์อัตโนมัติหกสปีดมีโหมดตัว M นะครับโหมดการขับขี่ที่กดให้เลือกในรถได้อีกสี่โหมดด้วยกันนะมีการขับแบบปกติแบบประหยัดแบบลากพ่วงแล้วก็ถนนลื่นสามารถเลือกกดใช้งานระหว่างขับขี่ได้เลยนะครับนี่คือรุ่นสปอร์ตนะราคา เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทครับนะจบไปแล้วนะครับกับรถกระบะสี่ประตูยกสูงของ Ford Next Gen นะตัวนี้รุ่นสปอร์ตราคา เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทรถราคาไม่ถึงล้านแต่แต่งให้เป็นรถหลักล้านกว่าๆได้แบบเรียกว่าถอดแบบไปเลยถ้าไม่ใช่เซลล์อย่างกอมนะรับรองว่าไม่รู้แน่นอนว่าคันนี้ Raptor หรือรุ่นสปอร์ตครับแล้วพี่ๆที่สนใจอยากออกรถก็โทรหากอฟได้นะเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ เบอร์นี้เมมก็ขึ้นไลน์เลยเหมือนกันนะครับโทรมาสอบถามได้ไลน์มาสอบถามได้ทักแชทมาในแชทของช่อง YouTube ของก๊อฟก็ได้นะครับยังไงก็ฝากช่องก๊อฟไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่ๆสนใจรถนึกถึงก๊อฟได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Are you ready?